ครับสวัสดีครับสำหรับพี่น้องมือใหม่นะครับ หลังจากที่เราได้ดัดแปลง เครื่องซักผ้าฮิตาชิไม่ว่าจะใส่บอร์ดจีน หรือว่าจะใส่ลานซักนะครับ เป็นลานปั่นก็ได้นะครับ ปัญหาของ เครื่องซักผ้าฮิตาชิ จะมีปัญหาตรงที่ตอนที่มันเริ่มจะปั่นแห้งนะครับเฟืองสับกันไม่ทัน มันจะเกิดการเสียงดังคลากเลยนะครับ ทีนี้ปัญหาต่อมาก็คือหลังจากที่มันปั่นแห้งเสร็จนะครับ มันจะหยุด มันก็จะเกิดการเสียงดังคลากเหมือนกันนะครับปัญหาของมันจะมีอยู่ตรงนี้นะครับ หลังจากที่เราได้ไปใส่บอร์ดจีน หรือว่าได้เปลี่ยนเป็นลานซักนะครับ <coughs> วันนี้ตัวนี้ผมได้ <coughs> ทำการทดสอบทดลองมาแล้วนะครับว่า มันใช้งานได้นะครับผมก็เลยเอามาลงคลิปให้ดูว่าเราไปดัดแปลงตรงไหนยังไงมันนะครับหลังจากที่เราจะไปใส่บอร์ดจีน หรือว่าจะไปใส่ลานซักนะครับ มันจะอยู่ตรงที่เฟืองคอล่านั่นแหละครับ2ตัวเท่านั้นเองนะครับที่เราจะต้องไปทำการดัดแปลงมันด้วยนะครับ ว่าชุดนั้นแหละครับที่เราจะต้องเข้าไปดัดแปลงมันนะครับ <coughs> อันนี้ก็ ผมได้มาทำการใส่บอร์ดจีนนะครับทีนี้ปัญหาของมันก็คือ ตอนที่มันจะปั่นแห้งนะครับ มันจะเกิดการเสียงดังนะครับ พอมันเริ่มจะปั่นมันก็จะเกิดการเสียงดังหลังจากที่มันปั่นแห้งเสร็จมันก็จะดังมาอีกนะครับ สาเหตุมาจาก ตัวนั้นแหละครับเฟืองคอล่าตัวนี้นะครับเห็นไหมครับนั่นอยู่ข้างล่างนี่นะครับ ผมได้ดัดแปลงตัวนั้นนะครับ ให้มันเข้าล็อกกันทันเวลานะครับ เพราะว่ามอเตอร์มันจะกระชากไปทีเดียวเลย มันไม่ speed หรือมันไม่กระตุกให้นะครับถ้าเป็นระบบบอร์ดของเขาเขาก็จะกระตุกพอให้ไอ้เฟืองตัวนั้นนะครับเข้าล็อกกันดีนะครับ <coughs> ทีนี้ ผมจะทำให้ไอ้เฟืองคอล่า2ตัวนะครับ เข้าล็อกได้ทันเวลาถึงมันจะค้างอยู่ก็แล้วแต่นะครับ มอเตอร์จะขยับไปไม่ทันมันแน่นะครับ เพราะว่าผมได้เสริมอุปกรณ์เข้าไปและได้ทำการดัดแปลงเฟืองให้มันเข้าล็อกกันดีนะครับเข้ามันแต่ดัดแปลงกันยังไงนะครับผมจะพาพี่น้องไปดูนะครับสำหรับพี่น้องมือใหม่นะครับลองไปลองใช้ดูนะครับถ้าดัดแปลงได้ดีเหมือนผมนี่ก็โอเคนะครับ อันนี้ดัดแปลงมาแล้วนะครับ ใช้งานไปแล้วเลยจะมาลงคลิปให้ดูว่ามันทำงานยังไงมันถึงไม่ดังนะครับเราไปดูกันเลยนะครับ ว่าเราดัดแปลงกันยังไงนะครับ อันนี้คือเฟืองคอล่าตัวล่างนะครับอันนี้ตัวนี้ครับจะเป็นเหล็กนะครับนะครับ เป็นเหล็ก ไอตัวบนนี่จะเป็นพลาสติกแข็งหรืออะไรไม่รู้นะครับไฟเบอร์หรืออะไรไม่รู้นะครับ ตัวนี้แหละครับ มันจะสับเข้าหากันไม่ทันนะครับนะครับตัวนี้ครับ มันจะสับเข้าหากันไม่ทันเนื่องจากว่า <coughs> มันจะวางอยู่แบบนี้พอมอเตอร์ขยับปุ๊บมันก็ถึงจะหลุดออกไปได้นะครับ แต่ระบบของเราเราไม่มีที่ กระตุกนะครับ เราต้องใช้ความเร็วของไอ้ตัวนี้ครับ วิ่งเข้ามาหาตัวนี้ให้เร็วที่สุดนะครับ พอมอเตอร์ขยับตัวนี้มันจะหมุนแล้วครับเนี่ยตัวนี้ครับตัวเล็กๆนะครับ จะหมุน ถ้าไอ้ตัวนี้ลอยอยู่แบบนี้ปุ๊บนะครับ มันจะหมุนรวดทีเดียวเลยครับทีนี้มันเกิดการเบียดตรงนี้นะครับเสียงดังเฟือง2ตัวที่เข้าหากันไม่ได้นะครับอันนี้นะครับเราต้องได้มาดัดแปลงตัวนี้ด้วยนะครับแล้วทีนี้หลังจากที่มัน หยุดปั่นแห้งแล้วนะครับมันเกิดการเสียงดังเนื่องจากเฟืองตัวนี้นะครับตัวบนนี่นะครับ มันมาเบียดกับไอ้ตัวข้างบนอย่างที่ผมได้ลงคลิปไปก่อนหน้านี้นะครับนี่นะครับ เราต้องได้ทำการเอาเฟืองตัวนี้ออกนะครับให้มันเป็นแบบนี้นะครับทีนี้เราจะไม่ให้มันดังทั้งข้างบนและข้างล่างนะครับเราทำยังไงนะครับทีนี้ผมจะมาแนะนำนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูวิธีการทำงานของมันเลยนะครับว่ามันดังหรือเปล่านะครับ ผมได้ ทำการเจียตัวนี้ครับเนี่ยครับ เจียตัวนี้ครับ เจียเฟืองตัวนี้นะครับให้มันแหลมนะครับปลายมันจะแหลมนะครับตัวนี้ครับปลายมันจะแหลมเข้ามาแล้วก็เฉียงหัวมันนิดนึงนะครับให้มันได้ขนาดกันพอดีเลยนะครับทีนี้มันก็จะไม่ มันจะค้างแบบ ไม่เต็มที่นะครับบางครั้งมันก็จะลงเองได้เลยนะครับบางครั้งมันก็จะค้างอยู่นะครับตอนที่จะปั่นแห้งครับมันค้างอยู่แต่ตอนนี้ครับมันใหญ่มันหนานะครับเนี่ยมันหนา มากไอ้เฟืองตัวนี้ครับเนี่ยครับมันหนาเราจะต้องทำให้ปลายตัวนี้ครับเนี่ยปลายตัวนี้ปลายของมันนะครับแหลมขึ้นมาแหลมขึ้นมาแล้วก็เฉียงหัวไปนิดนึงนะครับ หัวตัวนี้จะเบียดไปข้างเฉียงไปนิดนึงให้มันออกแหลมๆเลยนะครับมันจะได้ลงตัวนี้ได้ง่ายนะครับหลังจากที่มันลงตัวนี้ได้ง่ายปุ๊บเนี่ยก็ยังไม่สำเร็จนะครับเพราะว่าถ้าสปริงตัวเดียวของมันนี่นะครับ มันยังไม่มีแรงดันพอที่จะไปทันมอเตอร์นะครับ ตัวสปริงตัวข้างบนนี่มันจะดันตัวนี้ลงมานะครับตัวนี้ครับเพื่อให้เข้ากับตัวนี้นะครับขณะเดียวกันมอเตอร์จะหมุนนะครับมอเตอร์จะหมุนแต่ถ้ามันค้างแบบนี้นะครับถ้าสปริง2ตัวพร้อมกับเราได้ดัดแปลงตัวนี้ครับให้มันแหลมเพื่อที่จะลงล็อกได้เร็วที่สุดพอเราใส่สปริงไป2ตัวแรงดันของสปริงตัวนี้ครับ2ตัวนี้ครับ มันจะรออยู่แล้วครับถึงมันจะค้างอยู่แบบนี้ก็แล้วแต่ครับค้างแบบนี้ เพราะแรงดันของสปริงจะเร็วกว่ามอเตอร์แล้วทีนี้ครับจังหวะที่เราก็ได้ มาแต่งไอ้ตรงเฟืองนะครับให้เกิดปลายแหลมขึ้นมาแล้วก็เฉียงหัวไปนิดนึงนะครับมันก็จะลงล็อกได้เร็วขึ้น ประกอบกับสปริงตัวนี้2ตัวมีแรงดันให้เฟืองคอล่าตัวบน ลงไปได้เร็วหลังจากที่มอเตอร์ขยับนะครับพอมอเตอร์ขยับปุ๊บอันนี้ดีดลงปั๊บเลยนะครับเพราะว่าผมได้ดัดแปลงให้สปริงตัวเนี้ย ลงเร็วกว่า มอเตอร์หมุนเลยนะครับมันก็เลยเกิดการ เข้าล็อกกันได้อย่างพอดีพองามเลยนะครับนะครับถ้าสปริงตัวเดียวบางครั้งมันเอาไม่ไหวไม่อยู่นะครับประกอบกับไอ้ตัวนี้ก็หนาด้วยมันก็เลยลงไม่ได้นะครับทีนี้ ผมได้ดัดแปลงมาแล้วนะครับ พี่น้องมือใหม่ก็ลองไปดัดแปลงดูนะครับไอ้ตัวนี้จะต้องแหลมนะครับนะครับหัวจะต้องแหลมขึ้นมาแหลมขึ้นมาไม่ต้องเอาลงลึกเกินไปนะครับแหลมตรงนี้ครับให้มันแหลมขึ้นมาแล้วก็เฉียงหัวมันไปนิดนึงเพื่อที่จะให้มันเข้าตัวนี้ได้นะครับ ได้เร็วนะครับ ยังไม่เร็วเท่ากับสปริงที่จะดันมันด้วยนะครับ เมื่อมีสปริง2ตัวแรงดันของสปริงก็จะเกิดการ ดันตัวนี้ลงไปเร็วหลังจากที่มอเตอร์ขยับตัวนี้นะครับพอมอเตอร์ขยับตัวนี้อันนี้ลงแป๊บเลยนะครับทีนี้ผมจะพาไปดูว่ามันลงแป๊บได้ยังไงนะครับเพราะว่าความเร็วของสปริงกับไอ้ตัวนี้มันเกิด ความแหลมและก็ลงได้เร็วด้วย มันเกิดการช่วยเหลือเกื้อกูลกันไปนะครับไอ้นี้ตัวนี้ดันเร็วไอ้ตัวนี้แหลมไม่มีอะไรกดค้างมัน มันก็ลงไปเร็วนะครับหลังจากที่มอเตอร์ขยับนะครับพอมอเตอร์ขยับปุ๊บเนี่ยไอ้นี้ลงแล้วครับแป๊กมาปั่นแห้งไปได้เลยทีนี้เราจะไปดูกันเลยว่ามันแป๊กจริงหรือเปล่าหรือว่าโม้นะครับอันนี้ไม่ได้โม้นะครับเรื่องจริงนะครับเราไปดูกันเลยนะครับว่ามันจะลงแป๊บอย่างที่ผมว่าหรือเปล่านะครับ ตอนนี้เรามากดปั่นหมาดมาก่อนนะครับ เราจะปั่นหมาดแล้วนะครับ เอาละครับมอเตอร์เดินหมุนแล้วนะครับมอเตอร์เดินเริ่มหมุนทำงานแล้วครับ จะเข้าอยู่สู่โหมดปั่นแห้งแล้วนะครับเนี่ยครับ เข้าล็อกแล้วครับแล้วทีนี้เฟืองตัวนั้นนะครับเฟืองคอล่าตัวนั้นนะครับ มันลอยอยู่นะครับนะครับ ตัวนั้นอ่ะมันลอยอยู่นะครับน่ะตัวนั้นนะครับ เห็นชัดไหมครับที่ผม ชี้เห็นตรงนี้ครับตัวนี้มันลอยอยู่นะครับมันยังไม่สับกันนะครับนะพี่น้องสังเกตดูดีๆนะครับเดี๋ยวถ้ามอเตอร์ขยับปุ๊บมันจะดีดลงแป๊กเลยนะครับตัวนั้นอ่ะ ดูดีๆนะครับ ตอนนี้มันรอเวลาที่จะปั่นแห้งครับ ตอนนี้มันค้างอยู่นะครับมันค้างอยู่เฟืองสองตัวนะค้างกันอยู่เลย นะครับ ถ้าสปริงแรงดันไม่พอนะครับ แรงดันไม่พอปุ๊บเนี่ยมันจะลูดเลยนะครับเสียงดังคลากเลยนะครับ กล้องก็ดิ้น <laughs> เดี๋ยวถ้ามอเตอร์ขยับปุ๊บสปริงดีดเห็นไหมครับ ลงเลยครับเนี่ยครับ มองทันไหมครับ ปั่นแห้งได้เลยนะครับไม่ดัง เนี่ยครับ เดี๋ยวเราจะดูอีกทีก็ได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะครับผมจะเอาค้างให้สุดๆเลยนะครับค้างให้เห็นสุดๆเลยนะครับ ครับตอนนี้ครับ ผมได้เอาเฟืองคอล่าตัวนั้นนะครับลอยค้างกันเลยนะครับ ค้างสูงสุดเลยนะครับเนี่ยครับ ค้างให้สูงสุดเลยเดี๋ยวเราจะมากดปั่นแห้งดูนะครับ สปริงจะดีดตัวนั้นลงมาปั๊บเลยนะครับเดี๋ยวผมจะกดปั่นแห้งก่อนนะครับ เดินน้ำหมุนแล้วครับ มันรอปั่นแห้งอยู่นะครับแป๊บเดียว เห็นไหมครับ พอมอเตอร์ขยับปุ๊บมันดีดลงแป๊บเลย <laughs> เห็นไหมครับ <laughs> มอเตอร์ไปไม่ทันมันเลยเพราะมันรออยู่แล้วครับสปริง2ตัวนะครับเดี๋ยวผมจะถอดมาให้ดูนะครับว่าไอตัวที่ผมแต่งไปเป็นยังไงไอตัวนี้นะครับเดี๋ยวถอดมาให้ดูดีกว่านะครับเอาดีกว่านะครับ ถอดออกมาให้ดูก่อนนะครับ ว่าผมแต่งยังไงบ้าง <laughs> เห็นไหมครับ ผมใส่สปริงไป2ตัว เห็นครับนะครับสปริง2ตัวเพื่อไปดันเฟืองคอล่านี้ลงนะครับเนี่ยครับ ลงอย่างเร็วเลยนะครับเนี่ยครับ ประกอบกับไอ้ตัวนี้ครับ ผมไปเฉียงเฟืองมันแล้วนะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับปลายมันจะแหลมๆหมดเลยนะครับเนี่ย ปลายเฟืองตัวนี้ครับมันจะออกแหลมๆมาเลยทีนี้ก็จะบากหัวไปหน่อยหนึ่งนะครับเพื่อที่จะมันให้มันลงให้มันลงกับเฟืองคอล่าตัวนี้ครับตัวบนนะครับได้เร็วถึงมันจะค้างอยู่แบบนี้นะครับแต่มันก็เกิดหลวมได้ง่ายนะครับหลวมลงได้ง่าย จังหวะเดียวกันก็มีสปริง2ตัวนะครับคอยดันแรงดัน ใช้ความเร็วได้เร็วกว่ามอเตอร์ที่จะหมุนเลยครับพอมอเตอร์จะขยับปุ๊บอันนี้ดีดลงปั๊บเลยนะครับเพราะว่า หนึ่งสปริงแรงดันได้ขนาดมันนะครับ สองปลายเฟืองตัวนี้ครับแหมครับแหลมๆเลยนะครับเอาแหลมนะครับเพราะว่าของเก่าของเขาเนี่ยจะหนาเตอะนะครับจะหนาทีนี้ นี่ครับของเขาจะหนานะครับเนี่ยครับ หัวของเขาจะหนาเนี่ยครับตรงหัวของเขาจะเกิดหนาขึ้น หนามันจะไปวางกันเลยครับเนี่ยครับไอตัวเนี้ยครับ ไอตัว ช่องของเฟืองนะครับ มันจะไปวางกันเลยครับ ทีนี้มันเข้ากันไม่ได้ครับ มันเบียดเลย ตอนที่มันจะเริ่มปั่นแห้งใหม่ๆนะครับ เสียงดังควาดเลยนะครับ ทีนี้ถ้าเราไปบากหัวแหลมๆนี่ออกมานะครับเนี่ยครับให้มันแหลมเลยนะครับ ผมทำแล้วนะครับเนี่ยหัวมันจะแหลมๆออกมาแล้วก็เฉียงไปนิดนิดนึงมันจะลงเข้าตัวนี้ได้ง่ายขึ้นนะครับเนี่ยครับ ลงเข้าตัวนี้ได้ง่ายขึ้น และจังหวะเดียวกันก็สปริง2ตัวเนี่ยครับมันก็จะดันเฟืองคอล่าตัวนี้ครับดันเฟืองคอล่าตัวนี้ลงมาให้เร็วที่สุดนะครับ ลงมาเร็วปุ๊บมันก็จะเข้าตัวนี้เลยครับจังหวะที่มอเตอร์หมุนขยับนิดเดียวอันนี้ลงแป๊บเลยนะครับเรียบร้อยเลยนะครับเนี่ยครับมันแสดงว่าสปริงตัวนี้ดันได้แรงดันตามเวลามัน แล้วก็ไอ้ตัวนี้ก็แหลมด้วยนะครับ ไม่ติดขัดนะครับโอเคนะครับสำหรับพี่น้องมือใหม่ก็ลองไปทำดูนะครับว่า เกิดการเสียงดังตอนเริ่มปั่นแห้ง และตอนที่มันจะปั่นแห้ง จบแล้วมันก็จะเกิดการเสียงดังนะครับ ไอตัวบนเนี่ยเฟืองตัวบนนี่แล้วก็ลูดออกเพื่อป้องกันเวลามันหยุดปั่นแห้งเสียงดังนะครับ แล้วทีนี้ถ้ามันจะดังอีกปุ๊บข้างล่างมันเริ่มปั่นแห้งมันดังแล้วก็ แหลมตัวนี้เลยครับแหลมตัวนี้ครับแหลมตัวนี้ให้พอดีนะครับเนี่ยครับให้พอดีพองามนะครับอย่าให้มันหนาเกินนะครับ ให้มันลงช่องให้มันลงล็อกตัวนี้ครับเห็นไหมครับปลายจะแหลมหมดเลยนะครับนะครับ มันจะเข้าตัวนี้ได้ง่ายนะครับ เข้าได้ง่ายปุ๊บจังหวะสปริงก็ดันด้วยนะครับ พี่น้องมือใหม่ลองไปทำดูนะครับว่าการดัดแปลง ชุดคลัตช์ชุดเกียร์ของเตียนน้ำฮิตาชิของเครื่องซักผ้าฮิตาชินะครับ มันต้องทำแบบนี้นะครับ มันถึงจะปั่นแห้งก็ไม่ดัง เรื่องปั่นแห้งก็ไม่ดัง หยุดปั่นแห้งก็ไม่ดังนะครับเอาลองไปทำดูกันนะครับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ